นี่คือ Xiaomi Truclean Vacuum W20 ตัวเนี้ยคือจบดูดพร้อมถูในเครื่องเดียว ประกอบก็ง่ายเวอร์ เพราะเขามีคู่มือมาในกล่อง เขาแยกถังน้ำมาให้ชัดเจน อันแรกคือกระบอกเก็บฝุ่นและน้ำเสีย ส่วนอันเนี้ยคือกระบอกใส่น้ำสะอาด ให้ความจุมากถึง 780 มิลลิลิตร วิธีใช้งานก็แสนง่าย แค่กดปุ่มเปิดแล้วก็โยกด้ามจับลงมาแบบนี้ เครื่องก็จะพร้อมใช้งานทันที ปรับได้ 3 โหมด ถ้าจะดูดฝุ่นอย่างเดียวก็ไม่ต้องใส่น้ำ เดินไถชิวๆได้เลย ถ้าถูพื้นด้วย เพียงแค่เติมน้ำใส่ถังก็สามารถใช้ดูดและก็ถูในรอบเดียว ประหยัดแรงเวอร์ ดูความแรงนะ แรงดูด 15,000 PA คือดูดวิญญาณมากแม่ เศษฝุ่น เส้นผมหรือว่าของเหลวเหนียวๆคือเกลี้ยง ชาร์จเต็มแล้วใช้งานได้ยาวๆถึงครึ่งชั่วโมง ที่เด็ดคือตรงนี้ใช้งานเสร็จไม่ต้องมาทำความสะอาดเองให้เมื่อย กดปุ่ม self cleaning ล้างแปรงเองได้ จบงานมือไม่เลอะ เลิกกวาดถูแบบเดิมไปได้เลย เจอตัวนี้เข้าไปชีวิตเปลี่ยนมาก ใครหาตัวช่วยงานบ้านที่คุ้มราคารีบจัดเลย